เบื้องต้นนะครับ บ้านสวนเราก็ได้ทาสีขาวเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตกแต่ง อย่างอื่นนะครับ ปรับ ให้มันมีที่นงที่นั่งนะครับ ของบ้านสวนเราเนี่ย เดี๋ยวจะปรับเอาที่นั่งมานั่ง เล็งดูนะครับ จัดพื้นที่ใหม่อะไรใหม่ ตอนแรก อ่าเป็นพื้นปูนธรรมดาตอนนี้เอาสีมาทาแล้วนะ อ่าเบื้องต้นไอ้ สีเขียวตรงนี้ ดูแล้วประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องทาเป็นสีขาว ดูแล้วน่าจะสีขาวจะสวยกว่า เดี๋ยวเราตัดสินใจดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าทาสีขาวปุ๊บมันก็จะเป็นสีขาวหมดเลย เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวต้นตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ทาสีตรงนั้นแล้วเดี๋ยวปรับ พื้นที่ให้มีที่นั่ง เอาให้มันมุมเริ่มดีนะครับบ้านสวน จะตกแต่งยังไงเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับ นี่คือ ก่อนทากับหลังทานะครับ มันจะเป็นยังไง อ่านี่หลังทาเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนทาเราก็ได้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ บ่อปลา ไว้รอบๆนะครับบ้านสวน